สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับยายแสงคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้มาจากประเทศลาวเนาะจ้ะพี่น้อง หน่อไม้เคี่ยนแล้วเรียบร้อย ต้มมาแล้วเรียบร้อย ก็มาเตรียมตำยานางข้าวเบือ ใส่บักพริก ตำโขลกเข้าไปเนาะจ้ะพี่น้อง โขลกเข้าไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย แนวว่าอยากหยังก็เฮ็ดกินเนาะจ้ะพี่น้อง มาฮอดกรุงเทพฯแล้วก็อยากแนวนั้นแนวนี้ แต่ก่อนก็บ่เฮ็ดได๋กับข้าวกับน้ำ ให้แต่น้องสาวแล้วก็แม่เฮ็ดให้กิน บ่เคยเข้าเฮ็ดครัวจักเทื่อเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของแต่คราวเป็นสาวก็เรียนจบ ป.4 ออกโรงเรียนมาก็มาหางานทำอยู่เวียงจันทน์แหน่ <coughs> แล้วก็มาหางานทำ หลังจากออกจากเวียงจันทน์ก็มาเฮ็ดอยู่ปากเซ เฮ็ดอยู่ปากเซแล้วก็บ่พอกินพออยาก ก็ย้ายมาเฮ็ดอยู่กรุงเทพฯจ้ะพี่น้อง เข้ากรุง เข้าเมืองกรุง แต่ก่อนก็บ่ได้ฮู้เด้ เข้าเมืองกรุงก็ได้เฮ็ดไปเฮ็ดมา นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตเนาะจ้ะ ตามประสาคนบ้านๆ หาอยู่หากิน ไปมาหาสู่กันเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้จ้ะ พอได้หน่อไม้มาก็สิมาเฮ็ดหมกหม้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพฯก็บ่มีใบตองเนาะจ้ะ ก็ใช้หมกหม้อง่ายๆนี่แหละจ้ะ หอมๆจ้ะพี่น้อง โอ้ย กลิ่นออกมาแล้ว น่ากินมากเลยจ้ะ ออกกลิ่นหอมขนาดเลยจ้า พอเสร็จแล้วก็เอาผักอีตู่ใส่พี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมผักอีตู่ออก อุ้ย หอมขนาดเลย เสียดายบ่มีหมูสามชั้นใส่เข้าไปนี่ ป๊าด พี่น้องบ่ให้เว้าเลยแหละ เนาะจ้ะ
ใส่ผักอีตู่หอมๆ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นจ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หม้อ หม้อกระทะจ้าพี่น้อง นี่จ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้า พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง มา มา มากินนำกันเด้อจ้า ผู้ใดอยากหิวนำมาจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่ง
เป็นอันเสร็จสิ้น คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปหน้าเป็นคลิปกินค่ะ ขอบคุณค่ะ